เรื่องของบานหน่อย ของนางบานตะไลวันนี้ก็โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ในไลฟ์สด พี่หนูนาไปฟังแล้วก็ เชื่อไหมไม่มีอะไรจะมาว่าสีละ ช่วงที่สีขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้เข้า ถามว่าฟังไหมฟังค่ะ แต่ว่าอยู่ที่วัดเสียบหูฟัง ฟังสีแล้วคือไม่ได้ลงไปคอมเมนต์เลยนะ บานไม่มีอะไรจะเล่น เชื่อไหมว่า เอาวันนี้เอาอะไรมาทะเลาะกับสี เอาแม้กระทั่งเรื่อง สวนหย่อมหน้าบ้านนะมิส พี่ดวงใจยังอยู่กับน้องไหม หลายคนยังอยู่กับหนูไหมคะ ที่อยู่ในยุโรปเนี่ย นะคะ ความคิดเห็นเนี่ย มันพูดเหมือนกับว่ามันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เพียงเอาเรื่องอะไรมาพูด เอาเรื่องว่าสีอ่ะ ถึงแม้ว่าประเทศของสีเนี่ย ที่สีมาอยู่กับแขกนี่ หนีจากไอติม <coughs> มันก็พูดหยาบเหมือนเดิมหนีจากไอติม จีน หนีจากไอติมหลอดไอติมจีน แล้วก็มาดูด ไอ้นี่ตุรกีอยู่นั่นน่ะ แล้วตุรกี <laughs> หนูนาขำที่มันพูดไม่อยากหยาบคายเหมือนมันค่ะทุกคน ไม่อยากออกหยาบหยาบคายเหมือนมันนะคะ บอกว่า เนี่ย ยุโรปก็ไม่ไกลจากตุรกี แล้วสีน่ะ ไม่รู้เหรอ ว่าคนที่เขาอยู่ยุโรปเนี่ย เขาบ้านช่องเขาอยู่กันยังไง สีไม่ได้ศึกษาเลยเหรอ แล้วนางก็พูดว่า บ้านช่องของคนในยุโรปเนี่ย ส่วนมาก แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะเอาสวนหย่อมไปไว้หลังบ้าน จะเอาสวนหย่อมไปไว้หลังบ้านนะ แล้วก็ หน้าบ้านจะไม่ให้มีสวนหย่อมเลย พี่เลิกติดตามเขา เขา เข้าทุกช่อง เข้าทุกช่อง พี่เลิกติดตามเขาทุกช่อง เอาเหรอคะพี่ ก็นางพูดว่าเรื่องนางไม่มีอะไรจะเล่นสี นางก็เลยพูดถึงเรื่องว่า สีเนี่ยไม่ได้ศึกษาว่าการเป็นอยู่ของ คนในยุโรปที่มีบ้านเป็นหลังอ่ะนะ แล้วก็จะมีสวนหย่อมเนี่ย ส่วนทั้งหมดเนี่ย ส่วนมากจะไม่มีสวนหย่อมอยู่หน้าบ้าน จะเอาไปไว้หลังบ้าน ถามว่าพูดถูกไหมถูก และแต่มันแล้วแต่โซน จริงไหมมิส จริงไหมคะพี่ดวงใจ จริงไหมยายอ้วน ยายอ้วนเนี่ย เมื่อไหร่จะกลับมาค่อยก็คิดถึงเจ้าเนี่ยมาค่อยไปกดแต่คลิปให้คลิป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 อยู่นั่นภาพสวยๆนั่นเนี่ย ค่อยก็นับวันเมื่อไหร่ยายอ้วนจะมาอีก 2-3 วัน มีหน้าบ้านหลังบ้านใช่มิส ใช่ แต่นางบอกว่าเขาจะมีสวนหย่อม สวนดอกไม้หรือเขาเรียกสวนหย่อมอยู่หลังบ้าน เพราะเวลาเขาจัดงานน่ะ ยานบอกว่า เวลาคนเขาจัดงานมันจะได้หนีไง มันจะได้หนี มันจะได้ไปห่างไกลผู้คน วันที่16น้องสวัสดีทุกคนพี่หนูนาเห็นหมด น้องพงน้องพิมพ์เห็นหมดนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านแม่ย่าฉันมีทั้งหน้าหลัง ใช่สิ บ้านพี่หนูนาเนี่ย เอาตรงๆนะคะทุกคน ระเบียงหลังบ้านเนี่ยจะให้ทุกคนเห็น นี่ขนาดอยู่อพาร์ตเมนต์นะ อยู่อพาร์ตเมนต์นะ แล้วระเบียงหลังบ้านนี้ทุกคนจะเห็นบ่อยว่าพี่หนูนาปลูกดอกไม้เยอะมาก แล้วฝั่งหน้าบ้านจะเรียกว่าเป็นหน้าบ้านนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนนี้3ห้องเรียงกัน ไม่ใหญ่หรอกค่ะ เพราะอยู่อพาร์ตเมนต์ ก็มีระเบียง แล้วก็ปลูกดอกไม้เต็มไปหมด แต่ทำไมเราไม่ได้เห็นช่วงนั้นของหน้าบ้านเรา เพราะว่า 1มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัวเราจะไม่นี่เลย บางส่วนมันก็ต้องเป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่แถวเนี้ยมันก็คือพื้นที่ที่เราจะให้ใครเห็นก็ได้ แต่พื้นที่ส่วนตัวเราก็เก็บเอาไว้ สีวันนี้นางไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะบูลลี่สี นางมาพูดเรื่องหน้าบ้านหลัง หน้าบ้านหลังบ้าน